โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ แต่ถ้าคนใดที่ถูกเจียวก็คือคนเดียวที่ถูกใจฮันแนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอยู่ผมสองสามสี่บารมีบารมีที่สวยต้องปกคลองแทบมาละจ้ามาละจ้ามาจ้าพี่ตู้นี้บอลนี้อ่าตู้นี้บอลนี้บอลนี้ <laughs> ตู้นี้บอลสวยเออแต่ตู้นี้บอลนี้ตู้นี้บอลสวยจ้าพี่มา นี่จับมาเปลี่ยนจับอัพกระถางกันให้ได้ฟูๆสวยกันแล้วจ้ะเดี๋ยวพาชมเนาะเดี๋ยวพาชมอ่ะค่าจะส่งมาเหมาไปรษณีย์ห้าสิบบาทมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทรด้านล่างนี้เนาะอ่ะเริ่มมาที่ไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วกันก่อนครับพี่ต้นเดียวเต็มถาดเลยต้นนี้ชื่อว่ามณีเมืองโนนหน้าสวยหวานจ้านี่ออกแบบว่า ละมุนละมุนนะจ๊ะพี่พี่ ละมุนละมุนนี่มณีเมืองนนท์จ้ะสามร้อยห้าสิบบาท ไม้ใบกลมหน้าด่างละมุน อ่ะด้านนี้ศิราหุ้มทองหน้าเหลืองทองต้นนี้เป็นไม้หน่อนะครับพี่พี่ไม้หน่อเนาะนี่เลยหน้าเหลืองทองสวยจากสองร้อยบาท กระถางหกนิ้ว ด้านนี้เป็นรูปไม้ด่างจากผมอ่ารูปไม้ด่างที่ผมเรียกชื่อว่าหงทองนะครับพี่หงทองเนาะนี่เลยด่างชมพูแดงสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเขาจะมีด่างเหลืองทองมาตอนโตด้วยนะครับพี่ สองร้อยบาทกระถางหกนิ้วจ้าหงทอง เทราบาตีหน้าชมพูหวานสวยจะเทราบาตีสองร้อยบาทกระถางหกนิ้ว ส่วนต้นนี้เป็นไม้อ่าเป็นไม้หน่อหมดเลยนะครับพี่นะนี่เลยไม้หน่อหมดเลยจ้ะเป็นไม้กาบชื่อว่าอุดรรัศมีต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับกระถางสี่นิ้วไม้หน่อเนาะอ่ะต้นนี้ก่อนนี่หน้าด่างสวยๆ อุดรรัศมีอุดรรัศมีสองร้อยบาทไม้แยกหน่อนะครับผมสวยๆเลย จ้ะ อุดรรัศมี ไม้หน่อสองร้อยบาทหรือจะเป็นต้นนี้ครับพี่นี่จ้ะไม้หน่อเช่นกันอุดรรัศมีสองร้อยบาท หรือจะเป็นหน่อนี้ก็สวยจะด่างสวยเลยอุดรรัศมีไม้แยกหน่อสองร้อยบาท แคปได้เลือกได้นะจ๊ะพี่ๆแคปได้เลือกได้เลยเนาะนี่จ้ะ อ่ะด้านนี้ ยกต้นต้นนี้ให้เลยละกันครับพี่นี่เลยจับป้ายแจมแจม นางรากสดฟอร์มกอมีหนึ่งสองสาม ฟอร์มกอเดี๋ยวนะฟอร์มกออันนี้ผมไม่ได้ปลูกรวมนะจ๊ะพี่ๆอันนี้กอหมายถึงว่าต้นเนี้ยเขาขึ้นหน่อมาเอง เป็นชิ้นเดียวกันเนาะอันนี้ต้นนี้ไม่ได้ปลูกรวมเป็นกอหน่อของเขาเอง มีหนึ่งสองสามประมาณเท่าที่เห็นตอนนี้ครับพี่ สี่ อาจจะห้าต้น เห็นประมาณสี่ต้นต้นนี้นางรากสดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สี่ต้นอันนี้เขาน้องขึ้นเองนะครับน้องขึ้นเองเนาะไม่ไม่ไม่ได้ปลูกรวมกัน ปลูกไปต้นเดียวเลยพี่แต่คือหน่อขึ้นมาอีกสามต้น <laughs> นี่นางรากสดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะฟอร์มกอสวยๆเลย แล้วก็ต้นนี้ก็สวยใหญ่ครับพี่แต่ต้นนี้มีหนึ่งหน่อ นี่นางรากสด นี่หน่อเขาครับพี่หน่อเขาหนึ่งหน่อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนางรากสดหรือจะเป็นต้นไหนก็ฟอร์มกอเช่นกันครับพี่มีประมาณสามต้นเนาะสามต้นอันนี้คือปลูกแล้วเขาขึ้นหน่อมาเองไม่ได้ปลูกรวมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนางรากสดฟอร์มกอใหญ่ๆเลย นี่ ใหญ่ๆหน่อขึ้นเองแบบแน่นๆสวยๆจ้ะ มาไม้ด่าง หน้าหวานกันหน่อยครับพี่เพชรจอมทองเพชรจอมทองกระถางห้านิ้วจ้ะเพชรจอมทองกระถางห้านิ้วสองร้อยบาทหน้าชมพูสวยหวานหวานเพชรจอมทองนี่เลย หรือจะเป็นต้นนี้ครับพี่หรือจะเป็นต้นนี้เนาะ นี่หรือจะเป็นต้นนี้เพชรจอมทองสองร้อยบาท หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ <laughs> นี่จ้ะ เพชรจอมทองสองร้อยบาทครับผมกระถางห้านิ้วนะครับหรือจะต้นนี้ครับพี่นี่แหละ นี่แล้วก็ต้นนี้เนาะ สองร้อยบาทเท่ากันเพชรจอมทองกระถางห้านิ้วจ้า ต้นนี้เทพสายรุ้งหน้าด่างชมพูสวยหวานสองร้อยบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เทพสายรุ้ง เพชรประกายดาวด่างชมพูเรืองทองสวยๆนี่นั่นเอง น้องชื่อเพชรประกายดาวจะพี่เพชรประกายดาวกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้ว เพชรประกายดาวใหญ่ สองร้อยบาทจ้าจัดไปจัดไป อ่ะด้านนี้ใบหอกดำแดงกันหน่อยครับพี่ใบหอกดำแดงน้องชื่อว่ากิจอสูรนะครับนี่เลยจ้ะสายใบหอกเดี๋ยวผมหมุนกระถาง หันหาแดดนิดนึงนี่ ใบมันเงาเลยนะครับพี่ใบมันเงาดำแดงสวยๆจ้ะกิจอสูรกิจอสูรนี่เลยจ้ะ ใบหอกสวยจัด กระถางห้านิ้วครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ากิจอสูรจัดไปจัดไปสองร้อยห้าสิบบาทกิจอสูรสวยๆนี่จะมีสามต้นอยู่ตรงนี้ครับพี่ใบมันเงาสวยสู้แดดยิ่งเลี้ยงนอกตู้ได้ยิ่งอ่ายิ่งสวยนะพี่เนาะนอกตู้ได้ในตู้ก็ได้จ้ะเพราะว่าน้องเป็นใบแข็งแรง เป็นบอน กระดูกเข้มดำแดงดำแดงนี่ครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทใบหอก กิจอสูร สวยมาก วางอยู่ด้วยกันสามต้นตรงนี้นะครับพี่อ่าเราผมใส่ number เลยแล้วกัน ต้นที่หนึ่งครับพี่ สองต้นที่สามครับหนึ่งเนาะแล้วก็สองแล้วก็สามเลือกได้จ้ะพี่เลือกได้เลยใส่ number เรียบร้อยต้นหนึ่งต้นสองต้นสามสองร้อยห้าสิบบาทจ้า อ่าส่วนต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อครับพี่ไม้แยกหน่ออ่าพระนครพระนครอ่าไม้หน่อไม้หน่อกระถาง สี่นิ้วกระถางสี่นิ้วพระนครหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าสวยๆพระนครไม้หน่อไม้หน่อ ป้ายดีป้ายดีป้ายแจ่มมากตัวนี้กระถางสี่นิ้วนะครับพี่กระถางสี่นิ้วเนาะ ได้ความเป็นหน่อมีหัวมีเขี้ยวจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพระนครใบกลมป้ายแดง ดาราดาราดารานพรัตน์จ้าต้นนี้หน้าสวยๆเลยกระถางหกนิ้วจ้ะพี่ๆนี่เลยจ้ะดารานพรัตน์กระถางหกนิ้วป้ายสวยป้ายลึกต้นนี้จะสามร้อยบาท หน้าสวยป้ายลึกหรือจะเป็นหรือจะเป็นดารานพรัตน์แผงครับพี่นี่เลยจ้ะนี่เลยเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆกระถางหกนิ้วจ้ะดารานพรัตน์ ป่าแผง หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้าหน้าสวยแจ่มโบะ ดาราผ่าแผงครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกระถางหกนิ้ว สีเริ่มงามใหญ่เม็ดสีเริ่มมาแล้วนะจ๊ะพี่ๆนี่เลยเนาะเห็นไหมแดงๆแดงๆเม็ดสีเริ่มมาแล้วสีเริ่มงามใหญ่กระถางหกนิ้วจ้ะสองร้อยบาท เม็ดสีสวยเริ่มมาแล้วนะครับผมณเมืองโนนหน้าชมพูทองต้นนี้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ต้นเดียวเต็มถาดครับพี่กระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้วห้าร้อยบาท นี่ไซส์กระถางแปดใหญ่แม่พันธุ์ณเมืองนนท์จ้าหน้าชมพูทองสวยๆเลย อ่ะมณีล้อมเพชรอันนี้ออกไปทางอ่าจะออกไปทางกึ่งกึ่งแผงครับพี่เนาะมณีล้อมเพชรต้นนี้หน้าสวยหน้าสวยสองร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้ว มณีล้อมเพชรออกไปทางกึ่งแผงกึ่งแผง เพราะจริงๆแผงเขาจะเป็นพื้นใบเขียวแต่เขาจะต้องด่างขาวเนาะด่างขาวอันนี้ออกด่างชมพู ชมพูที่มันออกเป็นหน้าด่างปกตินี่เลย ผมเลยเรียกว่ากึ่งแผง <laughs> ผมเลยเรียกว่าอ่ะถ้าอย่างเงี้ยครับพี่นี่เลยจ้ะอันเนี้ยหน้าดั้งเดิมมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original อันนี้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กระถางแปดนิ้วนะครับเจ็ดร้อยบาท หน้าชมพูสวยเข้มปัดอ่า ต้นเดียวใหญ่ๆกระถางแปดนิ้วเต็มถาดจ้ะ ดาราอีกต้นละกันครับพี่ดารานพรัตน์สวยๆเนาะนี่เลยจ้ะดารานพรัตน์สวยๆกระถางหกนิ้วอีกหนึ่งต้นสามร้อยบาท มหาชัยป้ายสวยไซส์ใหญ่หกนิ้วสองร้อยบาท มณีล้อมเพชรต้นนี้เป็นหน้าแผงนะครับพี่มณีแผงสองร้อยบาท มณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมนะพี่แต่เป็นกระถางหกนิ้วเนาะหน้าดั้งเดิม original หน้าชมพูสวยๆมณีล้อมเพชรสองร้อยห้าสิบบาท อ่ะด้านนี้มหาชัยจ้ามหาชัยป้ายสวยป้ายลึกๆแจ่มๆสองร้อยบาท หลวงตาเมืองอันนี้ไซส์ใหญ่แม่บาท <laughs> กระถางหกใหญ่จริงๆพี่ดูผมขึ้นมหาชัยกับมณีล้อมเพชรต้นนี้ใช่ไหมพี่แงะมาดูต้นนี้ คนละเรื่องคนละไซส์นะใหญ่มากครับพี่ลงกระถางสิบได้สบายเลยอันนี้ หลวงตาเมือง ใหญ่จัดไปครับพี่ต้นนี้สามร้อยบาทใหญ่มากพี่ดูมือผมนะได้ครึ่งใบ มือผมได้ครึ่งใบต้นใหญ่แล้วประเด็นคือด่างด้วยเนี่ยพี่ต้นใหญ่ด่างสวยด้วย หลวงตาเมืองครับใหญ่มากสามร้อยบาทจ้ะนี่เลย นี่เทียบกับมณีข้างๆนะพี่ ใหญ่กว่ามณีสามเท่า <laughs> ตอนนี้หลวงตาเมืองกระถางหกนิ้วจ้ะ หลวงตาเมืองใหญ่สามร้อยบาท หนุมานหนุมานจะหนุมานประสานกายตับรามเกียรติ์กระถางหกนิ้วต้นนี้สองร้อยบาทเนี่ยนี่พี่ดูใบใหม่ใบตรงกลางเนาะ นี่เลยจ้ะ ปลายหวานๆออกมาเลย หนุมานประสานกายสองร้อยบาทจ้า ไม้แยกหน่อมณีสาดแสงใบหอกครับพี่ใบหอกใหญ่หอกใหญ่ชมพูส้มสวยๆครับพี่ใบแข็งก้านแข็งไม่ต้องค้ำไม้มณีสาดแสงไม้ของทางสวนฝากไว้ด้วยจ้ะต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะกระถางหกนิ้ว หนึ่งพันห้าร้อยบาท มณีสาดแสงจ้า สวยมากอ่ะดาราเจออีกต้นเมื่อกี้ผมขึ้นไปสองต้นแล้วเนาะต้นนี้เป็นต้นที่สามแล้วกันครับพี่ดารานพรัตน์ ต้นที่สามเนาะต้นที่สามใส่ number เรียบร้อยต้นนี้สามร้อยบาทจากกระถางหกนิ้ว ดารานพรัตน์ ป้ายลึกๆหน้าสวยๆเลย มณีล้อมเพชรใหญ่ครับพี่ต้นนี้หน้าแผงเนาะหน้าแผงแผงสวยพื้นใบเขียวแล้วก็ใบออก จะออกชมพูส้มทองครับพี่ชมพูส้มทองนี่เลยจ้ะเดี๋ยวให้ดูใบใหม่ นี่ใบใหม่น้องใบใหม่น้องเป็นไง เป็นไง อย่างสวยเลย สองร้อยห้าสิบบาทครับผมมณีล้อมเพชรแผงต้นนี้ ชมพูส้มทองแจ่มๆ อ่าส่วนอันนี้น้ำมังนนน้ำมังนนหน้าหวานๆครับพี่หน้ามังนนกระถางหกนิ้วสองร้อยบาท เพชรพระนครจ้ะกระถางหกนิ้วสองร้อยบาทเพชรพระนคร หน้าด่างแดงดีจัดหลอดใหม่ก็ด่างนะครับพี่หลอดใหม่ไม่หลุดเลยเพชรพระนครต้นนี้ ด้านนี้บัวสวรรค์ใหญ่จ้ากระถางหกนิ้วล้นๆเลยหน้าสวยมากสองร้อยบาท บัวสวรรค์บัวสวรรค์ อ่ะมณีล้อมเพชรใหญ่หน้าสวยครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้ฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงเลย กระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชรต้นนี้เนาะ หน้าสวยหวานอ่ะมาด้านนี้ณเมืองโนนณเมืองโนนณเมืองโนนจ้ะต้นนี้ จัดไปครับพี่สองร้อยบาทณเมืองนนท์ หน้าสวยๆ กระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะต้นนี้สองร้อยบาทสวยๆเลย สีเลิกงามจ้ะหกนิ้วหกนิ้ว เหลืองเขียวแจ่มๆเดี๋ยวเม็ดแดงมาจ้ะสองร้อยบาท สีเลิกงามครับพี่อีกหนึ่งต้นงามๆสองร้อยบาท ส่วนต้นนี้เป็น องค์หญิงทอฝันนะครับปลูกคู่กันอยู่ตรงนี้กับพรหมฤาษีเนาะพรหมฤาษีนี่ครับพี่ของแท้ต้องก้านแดงแบบนี้ครับพี่ผมให้ดูก้านต้องแดงทุกก้านนะครับพี่ไม่ใช่แดงแค่ก้านเดียวก้านใหม่นะคือแดงทุกก้านก้านเก่าก็ยังแดงอยู่พรหมฤาษีใหญ่ครับพี่กับ องค์หญิงทอฝันปลูกคู่ฟอร์มกอกันอยู่ตรงนี้กระถางหกนิ้วจัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แดงทุกก้าน ก้านเก่าก็ยังแดงก้านใหม่แดงแป๊ดแดงแป๊ดพรหมฤาษีพี่ของแท้ของแท้เอออ่ะใบหอกกันหน่อยครับพี่มงคลจักรวาลรูปงามนามเพาะไม้ใบหอกด่างสวยกระถางหกนิ้วจ้ะเจ็ดร้อยบาทมงคลจักรวาล ต้นนี้นะครับพี่หรือหรือหรือจะเป็นต้นนี้จ้ะนี่เลย หลอดใหม่สวยรับประกัน confirm confirm ครับพี่นี่เลยจ้ะหลอดใหม่ก็มาแล้วเนาะนี่เลย ให้ดูใบใบล่าสุดก่อนมงคลจักรวาลครับพี่ สวยๆอีกหนึ่งต้นเจ็ดร้อยบาท หลอดใหม่ก็มาแล้วจ้ะนี่เลยหลอดใหม่ด่างออกมาเลยเนาะ กระถางหกนิ้วมงคลจักรวาล สวยๆจ้า บัวสวรรค์จ้าต้นนี้ใบดกฟอร์มสวยฟูๆล้นๆกระถางหกนิ้วครับพี่บัวสวรรค์บัวสวรรค์สองร้อยบาท สายใหญ่มณีมรกตใหญ่มากน่าสวยครับพี่มณีมรกตต้นเดียวเต็มถาดเลยเนาะกระถางหกนิ้วมณีมรกตสองร้อยบาท นี่จ้ะ กระดูกเข้มปัดหน้าเหลืองทองนะครับพี่เนาะหน้าเหลืองทองจ้ะ มณีมรกต สวยๆร้อนๆกระถางหกอ่ะแม่อ่าไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่อุสามณีครับพี่กัดสีสวยแล้วจ้ะต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้ว อุสามณี กัดสีสวยมาแล้วจ้า ฟอร์มกองหน่อยไหมตรงนี้เก้าทับกับนาลีบูรพาครับพี่ใหญ่มากเลยเก้าทับนาลี บูรพาเก้าทับนาลีบูรพาต้นนี้กระถางนี้ฟอร์มกอกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่จ้ะ คุ้มๆครับพี่คุ้มๆสองร้อยบาทจ้ะนี่เลยเก้าทับใหญ่สวยใบทับฝ่ามือ นี่ครับพี่ เก้าทับหน้าแดงนะครับทำยากหายากครับพี่ทำยากกับหน้าเหลืองนะ นี่กับนาลีบูรพาป้ายสวยๆครับพี่น่าจะพูนหวานเนาะ สองร้อยบาทจ้ากอนี้ ด้านในรัตนรุ่งเรืองครับพี่หกนิ้วรัตนรุ่งเรืองด่างฮับเครื่องเลยสองร้อยบาท ต้นนี้รัตนรุ่งโรจน์ครับพี่รัตนรุ่งโรจน์เนาะนี่จ้ะหน้าชมพูทองนะครับรัตน รุ่งโรจน์ให้ดูกันใกล้ๆเนาะนี่จ้ะ มีรุ่งเรืองแล้วต้องมีรุ่งโรจน์อ่ะมีรุ่งโรจน์แล้วต้องมีรุ่งเรืองแฮะรุ่งโรจน์สองร้อยบาทจ้ะคือเมื่อกี้ผมขึ้นรุ่งเรืองไปนะอ่ะต้นนี้รัตนรุ่งโรจน์ สองร้อยบาท อ่ะสนใจต้นไหนกิ้งก้างกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆนะศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สอง สาม สี่บารมีบอนขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับพี่ ชอบต้นไหนเร็งต้นไหนไว้เลือกเลยจ้ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ